สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Toyota Altis นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Altis ปีประมาณ ศูนย์แปด ถึง ศูนย์เก้า นะครับทำการเปลี่ยนเปลือกไฟหน้าใหม่นะครับ ดูความสวยงามนะครับของเปลือกไฟหน้าใหม่ นี่เป็นตัวท็อปนะครับ ด้านหลังจะมีตัวปรับเลนไฟหน้าด้วยนะครับ นี่เปลือกใหม่นะฮะ อันนี้เปลือกเก่า จะเห็นว่าเปลือกเก่าใช้งานมานานเหลืองนะครับ ขัดมาหลายรอบแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ใช้งานมาสักระยะกลับมาเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ เปลี่ยนแล้วสวยงามนะครับ เลนก็อยู่ไปคงทนนานๆหลายปีนะครับ นี่ฮะ เงาเวียบเลยนะฮะ เงาวับเลยนะครับ โอเค พี่น้องท่านใดนะครับ ใช้ Toyota Altis อยู่นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ เจออาการไฟเหลืองนะครับ ไฟหมองต้องการเปลี่ยนเลนส์ใหม่ สอบถามเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ